แจ้งกล่าวถึง สมาชิก ในทีมทนายอนันตชัยชัยเดชนะและก็และก็สมาชิก ที่ได้ลงข้อมูลและก็เขียนเอกสารเพื่อแจ้งมายังอาตมาภาพนะ เกี่ยวกับเรื่องได้พูดรุนแรง <laughs> พูดรุนแรงพาดพิงอะนะวันนั้นอาตมาภาพนี่พูดพูดหนักไปจริงไงเนาะพูดหนักแล้วก็พูดในทำนองว่าโง่ด้วยเนาะ เอออาตมาเห็นว่า คุณโยมและสมาชิกได้เขียนมาด้วยความเคารพนะด้วยความเคารพ ว่าการที่พูดไปนี่เป็นการพาดพิงที่รุนแรง อาตมาก็ยอมรับกับสิ่งนั้นนะกับสิ่งที่ได้ท้วงติงเข้ามา และก็มาวรรคที่สอง วรรคที่สองคุณโยม ก็ได้เขียนต่อมาว่าในสถานะที่ อาตมาภาพพระลูกตถาคตจากทนายอนันตชัย มีความเห็นว่าพระลูกตถาคตทำประโยชน์ มาอย่างมากมายและก็เป็นพระผู้ใหญ่รูปหนึ่งที่ควรค่าแก่การเคารพ ก็ให้ช่วยโปรดพิจารณาด้วยอาตมาก็เลย เห็นข้อความซึ่งเขียนเป็นมิตรไมตรีที่ดีพอสมควร อาตมาก็เลยอยากจะกล่าวว่าที่อาตมาพูดคำหนักหรือรุนแรงไปนั้นน่ะอาตมาขอโทษด้วยก็แล้วกันนะขออภัยนะแล้วก็ ทีนี้ ทีนี้ก็คุณโยมก็ไม่เคย กล่าวพาดพิงมาถึงอาตมานะอาตมาก็ต้องเป็นขออภัยฝ่ายเดียว <laughs> เออนะเอาละทีนี้ก็ แต่อาตมาเนี่ยจะต้องพูดถึง คุณโยมทนายกองทัพธรรมนะทนายอนันตชัยต่อไปนั่นแหละแต่จะไม่ใช่พูดลักษณะของที่รุนแรงอย่างเช่นที่คลิปที่ผ่านมานะแต่จะพูดในเนื้อหาว่า ถ้ามีอย่างไรก็คืออยากให้ช่วย ดูแลเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายต่างๆอะไรที่ ขัดต่อกฎหมายเกี่ยวกับ เรื่องขบวนการ ต่างๆที่เคยได้กล่าวมานะอย่างเช่น เกี่ยวกับภัยของต่างศาสนาด้วยนะ คือถ้าเป็นไปได้คืออยากให้ช่วยด้วยเช่นเดียวกัน นี่เป็นการขอร่วมแรงอีกร่วมแรงหนึ่งนะ เราก็คิดแยกแยะก็แล้วกันคนไหนดีกับเราเราก็แยกคนที่ดีไว้เราก็ต้องเคารพอยู่นั่นแหละเหมือนที่คุณยอมได้เขียนมาครั้งก่อน แต่ถ้ามีโอกาสก็ก็อยากจะให้ช่วยนะอยากให้ช่วยเรื่องภัยต่างศาสนาด้วย เอาละสรุปว่า อาตมาจะต้องกล่าวถึงคุณยอมแต่จะไม่กล่าวแบบ แบบเรียกว่าไปด้อยค่าหรือพูดรุนแรงหรือเสียดสี นะ ก็ที่ผ่านมาคุณโยมก็ไม่เคยว่าอาตมาเพราะติดตามอยู่ประจำก็ในทีมติดตามอยู่ใช่ไหม เออก็เหมือนที่ว่าแหละขออภัยด้วยและท่านสมาชิกของโลกตถาคตก็ฟังด้วยเหตุผลนะฟังด้วยเหตุผลเราทำงานเดินไปข้างหน้า นะเอาละขอเจริญพรนะ